สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับทุกท่านทุกคนนะครับโอ้โห ถือว่าข่าวช่วงเช้านี้ก็มาตามกันหน่อยนะครับ อันนี้สล็อตครับเปิดหัวบูหน่อยนะครับคุมลิเวอร์พูลแพ้ตั้งแต่นัดแรกในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ลิเวอร์พูลประสบความพ่ายแพ้ตั้งแต่นัดแรกภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตนะครับกุนซือคนใหม่ นายใหญ่ชาวดัตช์คนนี้ย้ายจากเฟเยนูร์ดมาที่ลิเวอร์พูลด้วยสัญญา3ปีครับโดยเข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปและเริ่มทำงานตำแหน่งเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมา ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับโดยอาร์เน่สล็อตเนี่ย แล้วก็ทีมงานของเขาได้จัดเตรียมผู้เล่นมากมายหลังพวกเขากลับมาจากวันหยุด การเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่เข้มข้นขึ้นนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยลิเวอร์พูลพบเปรสตันทีมจากแชมเปี้ยนชิพในเกมกระชับมิตรปรีซีซั่นแบบสนามปิดที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่านะครับ ลิเวอร์พูลแพ้ไป 0-1 ครับโดยร็อบบี้เบรดี้ทำประตูเดียวของเกมจากการยิงไกล สล็อตใช้ผู้เล่นไป 25 คนตลอด 90 นาทีนะรวมถึงสตาร์ในทีมชุดใหญ่จำนวนหนึ่ง เคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียตครับโดมินิกโซบอสไลแล้วก็โมซาร่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นครึ่งแรก ซาร่าเกือบทำประตูได้ในช่วงต้นเกมครับเมื่อคอสตาซิมิกาเนี่ยครอสจากกลับซ้ายเข้ามาบอลถูกสกัดมาตกใส่โมซาร่าและวอลเล่ด้วยซ้ายแต่บอลข้ามคานออกไปตามบัญชีทางการของเปรสตันเนี่ยบอกว่าประตูของเบรดี้นั้นมาจากลูกยิงไกลและไก่ข้ามหัวผู้รักษาประตูอย่างน่าทึ่งจากระยะ 40 หลา ทางด้านของอาร์เน่สล็อตเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังโดยส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามร่วมกับวาตารุเอนโดแล้วก็สเตฟานไบเซติชนะครับ มีความน่ากังวลตรงที่โซบอสไลโดนเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่ 33 ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเป็นเพราะระดับความฟิตที่ยังไม่ถึงหรือว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ลิเวอร์พูลจะเริ่มเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นแบบมีผู้ชมแล้วก็ถ่ายทอดสดทางทีวีในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้พบเรอัลเบติสนะครับในการทัวร์ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ครับพวกเขาก็จะพบคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูในการทัวร์ด้วยเหมือนกันก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เล่นที่สนามปิดแอ็กซ่าของตัวเองก็ แพ้ไปนะครับ 0-1 ก็ถือว่าต้องไปปรับไปแก้กันเล็กน้อยนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูล รวมไปถึงแท็กติกของอาร์เน่สล็อตนะครับก็ต้องมาดูว่าจะปรับจะแก้ตรงไหนแล้วก็ ไปอุ่นเครื่องเนี่ยก็ต้องเจอกับทีมที่มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องมาดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับระบบทีมของลิเวอร์พูลรวมไปถึงรอนักเตะคนอื่นกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อนะครับของเดอะหมุนนะของเดอะหมุนอันโตนี่ครับเหมือนแมนยูพร้อมปล่อยให้ยืมตัวนะถ้าจะให้มัน cover กับค่าเหนื่อยแล้วกัน อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก ESPN ครับบอกว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยยืมตัวอันโตนี่ถ้าหากมีสโมสรไหนพร้อมรับผิดชอบค่าเหนื่อยของเดอะหมุนเองนะครับ ดาวเตะทีมชาติบราซิลอย่างอันโตนี่ย้ายจากอาแจกมาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวแพงมหาศาลสูงลิ่วเลย 85.5 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 แต่ผลงานในซีซั่นล่าสุดทำได้อย่างน่าผิดหวังเป็นอย่างมากจนถึงขั้นเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมไป เขาเนี่ยลงสนามให้แมนยูไปแล้ว 82 นัดทำได้แค่ 7 ประตูกับ 5 แอสซิสต์เท่านั้น แล้วรายงานจาก ESPN ก็บอกว่าแมนยูพร้อมแล้วที่จะปล่อยอันโตนี่ให้ย้ายทีมแบบยืมตัวแต่มีเงื่อนไขว่าทีมนั้นจะต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยของอันโตนี่ด้วย ซึ่ง รายงานก็อ้างว่าอันโตนี่เนี่ยรับอยู่ที่ 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่สื่ออื่นก็บอกว่าอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับ ถ้าจะปล่อยยืมก็ถือว่าโอเคนะจะได้ cover ค่าเหนื่อยที่สโมสรรับแบกรับอยู่ด้วยแล้วมีนักเตะคนใหม่อะไรเงี้ยเข้ามานะครับมันก็มีค่าเหนื่อยบวกเพิ่มเข้าไปอีกรายจ่ายมันก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าก็ต้องมาตามสถานการณ์ต่อไปเพราะว่าเงียบไปพักใหญ่นะฟอร์มในสนามก็ถือว่าเงียบไปพักใหญ่เลยแหละสำหรับอันโตนี่เดอะหมุนนะครับ ฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงครับแล้วในฤดูกาลที่แล้วครับก็มีปัญหาด้วยนะครับทั้งเรื่องในแล้วก็นอกสนาม มันเลยต้องแก้ไปตามระบบแล้วก็แก้ไปตามเรื่องที่มันเจอครับ นะก็ต้องมาดูครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับสำหรับอันโตนี่เดอะหมุนครับได้ไปต่อกับแมนยูหรือว่าต้องพอแค่นี้นะ มาเดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับหึงเลยว่าสิงห์บลูเชลซีทับทามเปเรราจะเอามาเติมกลางนะครับเปเรราคนนี้ของฟูแล่มนะครับ รายงานข่าวจาก Global ครับสื่อของบราซิลเนี่ยเปิดเผยว่าเชลซีได้ติดต่อหาเอเย่นต์ส่วนตัวของอันเดรสเปเรรามิดฟิลด์ของฟูแล่มเพื่อพูดคุยถึงโอกาสย้ายทีมของเขานะครับ ซัมเมอร์นี้ทีมของเอนโซมาเรสกาเนี่ยเสริมผู้เล่นเข้ามาใหม่แล้ว 5 คน แต่ว่ายังก็ตามครับดูเหมือนว่าการเสริมทัพจะยังไม่จบลงเท่านี้เมื่อพวกเขายังเล็งผู้เล่นคนใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์กลางนะจะเอามาเสริมนะครับผม รายงานจาก Global ครับก็บอกว่าเชลซีได้ติดต่อหาเคียร์ชูรับเชียนนะครับเอเย่นต์ส่วนตัวของเปเรราแล้วเพื่อสอบถามหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ รายงานอ้างว่ามาเรสกาเป็นคนอนุมัติการสัญญากับเปเรราเป็นการส่วนตัวแล้วครับและสโมสรก็พร้อมจ่ายค่าตัวให้กับฟูแล่มที่ 35 ล้านปอนด์ ในขณะเดียวกันครับก็มีข่าวลือออกมาว่าเปเรราคุยกับฟูแล่มเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันเรื่องของไฟเขียวย้ายทีมซัมเมอร์นี้ถ้าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา โมนาโกก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจเปเรราแต่ดูเหมือนนักเตะในอยากค้าแข้งในลอนดอนต่อไปนะครับอยากค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไป โอ้โหมีข่าวสารให้มาพูดถึงนะครับสำหรับ อันเดรสเปเรรามิดฟิลด์จอมแกร่งของทางฟูแล่มนะครับ ถือว่าฟอร์มในฤดูกาลที่แล้วเล่นดีนะครับถือว่ามีความนิ่งพอนะ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ได้เลยแหละครับของดีแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ต้องมารอดูครับว่าจะได้ here we go ไหม จะได้ here we go หรือเปล่าสำหรับดีลของอันเดรสเปเรรากับทางสิงห์บลูเชลซีต้องมาตามนะครับจะได้สมใจหรือเปล่าล่ะ มารับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับเล่นยูโรวันนี้ลุ้นฟรี 2,000 บาทมากกว่า 40 รางวัลนะครับ ยูสกอร์ 365 จัดให้ทุกคนแล้วครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม ถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับแอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยแท็บสีเขียว บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอล จะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเราไปทิ้งทวนกันต่อนะครับข่าวสารของมาร์คคูคูเรย่ากันหน่อยครับโอ้โหก็ตามสัญญานะครับมาร์คคูคูเรย่าย้อมผมสีแดงนะครับหลังกระทิงดูสเปนคว้าแชมป์ยูโร2024ถือว่าสลวยสวยเก๋ไปเลยครับเมื่อมาร์คคูคูเรย่าทำตามสัญญาย้อมผมเป็นสีแดงนะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรร่วมกับทีมชาติสเปนในสัปดาห์ที่แล้ว ดาวเตะวัย 25 ปีอย่างคูคูเรย่าถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานดีกับสเปนเดี๋ยวสตาร์ทไป 6 จาก 7 นัดในทัวร์นาเมนต์นี้รวมถึงแอสซิสต์ในเกมนัดชิงชนะเลิศด้วย ฟอร์มที่ดีของคูคูเรย่าเนี่ยถูกเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เคียงข้างเพื่อนร่วมทีมอย่างโรดี้ ฟราเบน รุยส์ ดานิเอลโม ยามิลาเมาแล้วก็นิโกวิลเลียมส์นะครับ ก่อนนั้นเนี่ยครับคูคูเรย่ายังเคยสัญญาว่าจะย้อมผมฟูๆของตัวเองเนี่ยให้เป็นสีแดงหากสเปนกรุยทางจนถึงคว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จและเขาก็ทำตามสัญญาที่เขาพูดไว้แล้วนะครับ ปีที่แล้วคูคูเรย่าไม่ได้ถูกคาดหมายว่าจะติดทีมชาติสเปนไปลุยยูโรด้วยซ้ำแต่เมื่อโอกาสเป็นใจนะครับเพราะว่าทางด้านของโคเซ่เกย่าแล้วก็อเลฮันโดรบาลเดโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานนะครับ เขาเพิ่งลงสนามให้กระทิงดุสเปนเป็นครั้งที่ 2 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวจริงเหนืออเลฮันโดรกริมาโดนะครับคูคูเรย่าเนี่ยยังเป็นขวัญใจของแฟนบอลด้วยเหมือนกันนะครับแถมเพลงเชียร์ของเขาก็กลายเป็นไวรัลแม้แต่เจ้าตัวก็เอาไปร้องระหว่างฉลองแชมป์กับทีมนะครับเพลงนี้มีเนื้อหาประมาณว่าคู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 เรย่าเขากินปาเอย่าคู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 เรย่าเขาดื่มเอสเตรย่าฮาลันขาสั่นเมื่อเห็นเขาเห็นคูคูเรย่า โอ้โหเพลงก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับผมจะเอามาร้องให้ฟังก็ถือว่า ย้อมผมสีแดงตามสัญญานะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวก็อัปเดตให้ทุกคนฟังไปเรื่อยๆยาวๆเลยขอบคุณครับ